หนึ่งปัญหาเลยนะครับที่ผมพบเจอจากการที่ได้สอนแล้วก็แนะนำผู้ประกอบการในการทำธุรกิจออนไลน์นะครับผมพบเจอแบบนี้ครับข้อแรกเลยที่หลายๆคนกลัวไม่อยากจะนำพาธุรกิจของเขาเข้ามาสู่โลกออนไลน์เพราะว่า พี่ไม่มีคอม พี่ไม่มีความรู้ พี่ไม่เคยเล่นอินเทอร์เน็ต นี่คือปัจจัยใช่ไหมครับที่ทำให้ทุกท่านไม่กล้าที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์ แล้วถ้าผมจะเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ล่ะครับว่าสิ่งที่คุณเห็นในมือผมนี้ ทุกคนรู้จักมันดีใช่ไหมครับนี่คือโทรศัพท์มือถือยังไงล่ะครับ สมาร์ทโฟนที่ทุกท่านเล่นกันอยู่ทุกวัน ผมต้องบอกแบบนี้ครับเราต้องทำความเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคหรือลูกค้าของเรานั่นเอง กิจวัตรประจำวันของคนทั่วไปเหรอครับตื่นนอนมา หยิบมือถือเป็นอันดับแรก แล้วก็นำพาเจ้ามือถือเครื่องเล็กๆนี่แหละเข้าห้องน้ำไปด้วย อ่านข่าวอ่านการ์ตูนหรือแม้แต่กระทั่งดูทีวีหรือละครย้อนหลัง ทุกคนสามารถใช้เจ้ามือถือเครื่องเล็กๆนี่แหละ ทำได้ทุกอย่าง แล้วถ้าผู้ประกอบการอย่างคุณเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคแบบนี้แล้ว คุณยังอยากจะหนีออนไลน์อีกเหรอครับ แน่นอนความกลัวของคุณที่อยู่ในใจวันนี้ผมจะช่วยเคลียร์ให้เห็นครับว่าเจ้ามือถือเครื่องเล็กๆแบบนี้ถ้าคุณสามารถทำให้มันเป็นมืออาชีพแล้วสร้างรายได้จากมันได้เนี่ย คุณจะพบช่องทางที่จะต่อยอดธุรกิจของคุณให้ประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณต้องการยอดขายเป็นหลักล้านสิบล้านหรือแม้แต่กระทั่งร้อยล้านเดี๋ยวเรามาพบกันครับเรามาทำความเข้าใจกันว่าเจ้ามือถือเครื่องเล็กแบบนี้ คุณจะใช้มันให้เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจของคุณได้ยังไงครับ